แมวล่าแมวล่าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขหมองทุกบอนครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์ครับ มื้อนี้ครับได้เรื่องงามย่ำดีครับเก็บเกี่ยว ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับบัดนี้ สิได้จักสอบสิได้ปริมาณหลายปันใดเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวครับ มาแล้วครับพี่น้อง ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวไปแล้วครับพี่น้องเขาหน้ารอบๆเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับ แก่เขาแก่แน่บ่แก่แน่แหละครับ ของไผของมัน ของบ่าวน้อมกะ ถึง หมองเก็บเกี่ยว นะครับ เกี่ยวไปแล้วครับ หน้าทั้งหมด6 ไร่ครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับบ้านหนองถมตำบลดู อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับ รอบๆนะครับ รถกำลังเกี่ยวแล้วครับให้สุดท้ายครับ ซ้ำแล้วครับพี่น้อง ซ้ำหน้ามือนี่ เก็บเกี่ยวหลังจากวานมา ตั้งแต่เดือน พฤษภา นะครับ ถึงฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยว เฟื่องก็เอาไปให้งัวแล้วครับเล็กน้อยก็สิมาอัด เฟื่องคน นี่ครับ เสียงรถเกี่ยว ทั้งผุ่นก็มีคือกันนะครับ ทั้งผุ่นก็เกี่ยว นะครับหน้าพ่อใหญ่ กำนัน อันนี้น้าจานหน้าแล้ว กำลังสิขึ้นมานะครับ รถเกี่ยว นะครับในไฮ่นาก็ยังมี น้ำนะครับเพราะว่า ฝนมาหล่าเกือบบ่ได้เกี่ยว เนี่ย ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ พายุโนอึล หันมามากก็บ่ได้กินนะครับ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮา ชีวิตบ้านๆล่ะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เกี่ยวให้สุดท้ายครับให้สา ฟังนี่น้องกำลังเก็บเฟี้ยงให้งัว บรรยากาศเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือให้เดียวให้สุดท้าย บรรยากาศเสียงนกเสียงกา เสียงรถเกี่ยว นะครับ หลังจาก นี่ก็สิเอาไปตากนะครับเกี่ยวแล้วก็สิเอาไปตากนะครับประมาณ 2-3 แดด ตากแล้วก็สิ ให้ใส่สอบไว้กินนะครับ เสียงรถเกี่ยวเสียงนก ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ห่วงเขางามๆแล้วครับ ก่อนสิได้เก็บเกี่ยว กำลังเป็นเม็ดนะครับงามๆ ห่วงเขาครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เรื่องเอาไปง้อกินได้ รอถ้อยเข่าเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ได้อยู่ประมาณ80แล้วครับพี่น้องครับ80กระสอบหน้า6ไร่ เฉลี่ยแล้วก็ไร่ไปรับประมาณ11 12สอบต่อไร่แล้วครับปีนี้ น้ำท่ามาสะน้ำก็ยังขังอยู่นี่ ใช่แล้วครับพี่น้อง รถสุดท้ายท้ายสุดมาแล้วครับ นี่ รถสุดท้ายท้ายสุด มาแล้วมาแล้วแมวล่าแมวล่า มาแล้วครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
ก็บอกว่ามายังเอา มากีดมัน
สุดท้ายท้ายสุดครับ
ถ่ายไว้อยู่
ซ้ำครับผม ทีมงาน ทุกคน ขอบคุณทีมงาน นะครับแล้ว ทีมงานรถเกี่ยว ทีมงานคนแบก ท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง ไป พอเกี่ยวแล้วเรียบร้อยก็ตากแล้วครับบัดนี้นี่ ตากเข่าแล้วครับ
นะโค อันนี้นะในรวมยังเขียวอยู่แม่
น้ำมาซะ
หน้ามาซ่าเว้ยยังเขียวอยู่ ตั้งอ่ะมองก็เขาเมา
อ่า เอาดึงสักพันค่ะเนี่ย
ตากข้าวแล้วครับพี่น้อง
เลิศค่ะ เกี่ยวกับทางที่น้าเกี่ยว เลิศค่ะ ตากแบบนี้บ่เก็บบ่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรนี่ตากกันเลยบ่เนี่ย โอ้ป่ะ เดี๋ยวตีนึงจะมาเก็บให้ดอก โอ้ยจะแม่นดันคุ้มเนี่ยจะไม่เขาถือคักถือแน่ไผหวนที่ไปออกกระดอกเรียบมันเนาะ
เอาล่ะครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ
แดง โจมือใดคุ้มอยู่เนี่ย
ตากเรียบร้อยนี่
แต่พอวันอาทิตย์มีรถแห่นี่ อย่างว่า
เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆกดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง